นะครับ
โอ้ในรูปมันถ่ายออกมาซะสวยเลยเนาะ
เดี๋ยวเราค่อยกลับมานะครับฮาวามาฮาล
ของจริงมัน
ด้านนี้จริง ๆ แล้วเรา ดูเหมือนด้านหน้านะ แต่จริง ๆ มันคือด้านหลังครับ มันคือด้านหลังวังนะครับ ตอนนี้ เห็นช่องหน้าต่างไหมครับ แต่ละช่องแต่ละช่องเยอะไปหมดเต็มไปหมดนะครับ จริง ๆ แล้วด้านหลังเนี่ยครับ ในสมัยก่อนเนี่ยบริเวณด้านหลังตรงนี้ทั้งหมดเป็นบริเวณของสวน เขาจะจัดสวนไว้ฮะ จัดสวนให้สวยงามเลย เพื่ออะไรเพื่อให้บรรดาพระสนมนางในเนี่ย ได้ชมวิวนะครับ จากช่องหน้าต่างด้านหลัง กำแพงนี้ออกมานะฮะเพราะฉะนั้นบริเวณด้านหลังนี้ทั้งหมดนะครับ เป็นพื้นที่ของสวนนะฮะอันนี้ก็คือ อ่าแล้วเลยมาครับตรงนี้ครับ ซ้ายมือนะครับ City Palace ครับทางเข้า City Palace เดี๋ยวก็ช่วงบ่ายครับ ช่วงบ่ายเดี๋ยวเราให้รถจอดตรงหน้าฮาวามาฮาลก่อนเนาะแล้วเราค่อยเดินมาเที่ยว City Palace เนี่ยนะครับ ตรงนี้ครับทางเข้า City Palace พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยฮะเป็นของมหาราชาทั้งหมดนะครับ แต่เวลาเข้าไปนะครับ เราจะเห็นความต่างของของวิถีชีวิตคนนะ